รู้สึกว่า นักร้องดีๆมีเยอะมาก
แต่
แต่เขาไม่มีโอกาส ไม่มีเลย คือว่าเอาตามความคิดหนูนะคะ วงการเพลงไทยอย่างค่ายเพลงไทย หนึ่งสำคัญที่สุดคือลุค
อ่าดูดี
สองคุณต้องมีเงินนะ ทำอัลบั้มเนี่ย สาม อะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าฐานะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายคือเสียง เสียงมาสุดท้าย เสียงดีไม่ไม่ดีไม่รู้แต่ว่าลุกเอาไว้ก่อน คือเพื่อนหนูอะค่ะ ในคณะ ร้องเพลงดีมาก เป็นนักร้องแห่งประเทศไทย
จ้ะ
เป็นนักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่แค่นี้
นิ้วไหนวะนิ้วนิ้วกลางโอ้ย
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่แค่นี้พี่
ครับ
ไม่ไปไหนเลย แต่คนที่
เถื่อนมาก
เออสถาบันเดียวกับเขาอะที่ได้รางวัลมา ได้ที่ได้ที่หนึ่งที่หนึ่งมา ร้อง ร้องแบบ <laughs> ใครก็ร้องได้พี่แต่ว่าลุคดีไว้ก่อนอะไรเงี้ย คือโอ้โหไปไกลแล้ว ตอนนี้เป็นดาราเป็นนักร้อง I've got trouble, trouble, trouble always knocking at my door. Yes, I'm a whole lot of trouble, baby. Just like a kid in a candy store. Well, I'm nothing but trouble, babe. Now since the day that I was born. รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันไม่เจียม แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน Yeah with the tens and the bones and the bones and the gone in your head, in your head, they are fighting in your head, in your head, yeah. Love me, love me, love me, eh, eh. What's in your head? In your head, yeah. Love me, love me, love me, eh, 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 ah.
หากคำว่ารักมันแรงกับเธอมากไป บอกมาได้ไหมให้ฉันช่วยซับน้ำตาสุขที่ช้ำช้ำของเธ มา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริง ด้วยหัวใจที่เหมือนเดิม ถ้าเธอมีน้ำตา
ถ้าเธอมีน้ำตา
ถ้าเธอต้องช้ำใจ ฉันอยู่ตรงนี้
ฉันจะอยู่ตรงนี้ Hey, yeah, yeah, ooh, yeah, ooh.